ด
ครับ
ู ครม.ชุดใหม่แล้วอาจารย์เห็นเป็นยังไงไหมครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับชุดนายใหญ่ก็ก็ดูดีกว่าเยอะครับอันนี้เรียนกันตรงไปตรงมาโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมีความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
และที่สำคัญที่เหนือกว่านั้นก็คือไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงแล้วก็ที่แน่ๆคือก็ไม่ใช่ขี้ข้านายใหญ่อันนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบกับรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าดูดีกว่าชนิดเทียบกันไม่ได้ขณะที่พวกสีแดงอย่าไปพูดถึงเลยครับพี่เอาว่านายใหญ่อยู่สร้างคอนเทนต์ในคุกให้
ฮะ เออ
เอฟ ซี หายคิดถึงได้ก็ดีแล้ว
ด
ครับ
ู ครม.ชุดใหม่แล้วอาจารย์เห็นเป็นยังไงไหมครับตามข่าวนะครับตามข่าวออกมายังมีไม่แน่นอนสองสามคน
ครับก็ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับชุดนายใหญ่ก็ก็ดูดีกว่าเยอะครับอันนี้เรียนกันตรงไปตรงมา
<laughs> ครับ
นะครับคือโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมีความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
นะครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญ ที่เหนือกว่านั้นก็คือไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง
อืมครับฮะ
นะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือก็ไม่ใช่ขี้ข้านายใหญ่อันนี้สำคัญที่สุด
เออ ครับ
นะครับคือคำว่าขี้ข้านายใหญ่เนี่ยมันหมายความว่า
อืม
คุณจะไม่มีอิสระในการทำงานในฐานะที่จะต้องมารับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะก็ต้องฟังนายใหญ่แกสั่งอย่างเดียว
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบกับรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าดูดีกว่าชนิดเทียบกันไม่ได้ นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นโจทย์สำคัญกับพวกสีส้มเลยครับ
ครับ
เพราะว่าพวกสีส้มเนี่ย แน่นอนครับก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถแต่ขาดประสบการณ์แล้วก็ขาดผลงานในการลงมือทำที่แท้จริง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ขณะที่คนที่เข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่า ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและผลงานในอดีตเนี่ย มันมีชัดเจน
ครับ
นะครับเพราะนั้นในแง่ของผมเนี่ยคิดว่าพวกสีส้มก็น่าจะหนักอกหนักใจ มากกว่านะครับขณะพวกขณะที่พวกสีแดงอย่าไปพูดถึงเลยครับพี่นะครับ
ครับครับ
เอาว่านายใหญ่อยู่สร้างคอนเทนต์ในคุกให้ เอฟ ซี หายคิดถึงได้ก็ดีแล้วนะครับ
ครับครับ อาอาจารย์คิดยังไงครับเนี่ยว่ายังไม่ทันไรเลยสีส้มก็ที่ข้อเสนอทั้งหลายแหล่ก็โดนไปดองแล้วว่าสสรขอโทษนะครับเลือกเลือกตั้งไม่ได้แล้วอาจารย์คิดว่าเขาจะไปยังไงครับเนี่ยก็ศาลบอกว่าเลือกตั้งไม่ได้อะฮะ
ครับ ครับ ครับพี่ อ๋อ อ๋อพวกสีส้มยังไม่ได้โดนต้มหรอกพี่เพราะว่า
ครับ
เอ็ม โอ เอ ที่เซ็นกับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีระบุรายละเอียดเรื่องสสร
ครับ ครับ
ว่าจะต้องมีการมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพราะเขาเขียนแค่ว่าสสรมาจากการเลือกตั้งเฉยๆนะฮะ
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครต้มใครครับมีแต่นายใหญ่โดนต้มแน่ๆอันนี้ของจริง
อ่า
นะครับ ครับผม คือนายใหญ่แกโดนต้มอันนี้แน่นอนนะครับแต่สีส้มยังไม่โดนต้มครับสีแดงอะโดนต้มไปเรียบร้อยไม่งั้นนายใหญ่จะติดคุกเหรอ
อ่า ครับ เออ
นะครับ
แล้วความเห็นของของอาจารย์ว่าคราวนี้ทักษิณอยู่คุกมันจะอยู่นานไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็คงต้องอยู่เต็มตามจำนวนโทษแหละครับแต่ส่วนว่าจะสร้างคอนเทนต์กันยังไงว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยเป็นขวัญใจชาวคุกก็ก็เดี๋ยวกรมราชทัณฑ์เขาคงจะ อะไรล่ะเอามาออกตามเพจประชาสัมพันธ์นะครับส่วน เอฟ ซี นายใหญ่ก็เดี๋ยวก็ได้เยี่ยมแล้วนะครับ
อ๋อครับ
คือนายใหญ่เนี่ยก็คงจะไม่ได้ตายติดเตียงหรอกครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็จะเล็กลงอันนี้แน่นอน
ครับ
นะครับพรรคเพื่อไทยก็จะเปลี่ยนบทบาทจากพรรคแกนนำไปเป็นพรรคตัวแปร
อ๋อครับ ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆล่มสลายไปเหมือนกับพรรคความหวังใหม่พรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐแบบที่ พี่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็เป็นแพทเทิร์นเดียวกันครับพี่ครับ
ครับ ครับ